สนับสนุนโดย เอ็ม ทู หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง เอ็ม ทู ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
นะครับกำลังเข้มข้น นะในส่วนของการปลูกแตงกวานะมังกรเจ็ดน้ำศูนย์หนึ่งนะปลูกยังไงให้ได้ผลผลิต <coughs> เทคนิคมีง่ายๆนะก็คือทำต้นให้ได้มีความแข็งแรงสมบูรณ์ที่สุด <coughs> นะฮะในช่วงแรกเนี่ยนะฮะนะ ต้นแตงกวาเนี่ยนะ ก็จะเริ่มนะขึ้นค้างนะเมื่อแตงกวาเริ่มขึ้นค้างได้นะเริ่มจากการปลูกพอกงอกออกมาแล้วเนี่ยนะนะตัวที่จะเข้ามาทำลายแตงกวาเลยเนี่ยก็คือกลุ่มพวกแมลงปากดูด นะแล้วก็เต่าแตงทั้งหลาย นะเขาเรียกว่าเป็นแมลงศัตรูพืชนะที่อยู่คู่กับ ชาวสวนแตงนะโดยเฉพาะแตงกวานะครับนะ เพี้ยไฟ นะ แมลงปากดูดต่างๆนะครับนะ เต่าทองเต่าแตงนะตัวนี้มันจะมาจัดกัดกินนะใบอ่อนยอดอ่อนหรือมาดูดกินน้ำเลี้ยง นะทำให้ต้นแตงเราเกิดความเสียหาย หลังจากปลูกหลังจากงอกได้ประมาณสิบวันเนี่ยเขาจะมาแล้ว นะ แล้วช่วงนี้นะเรายังสามารถที่จะป้องกันนะไม่ให้เขาเข้ามาทำลายได้นะอย่ารอให้เขามากัดมากินแล้วค่อยไปฉีดพ่นนะไม่ทันนะครับนะให้เราฉีดพ่นก่อนได้เลยนะช่วงแตงอายุสิบกว่าวันเนี่ยนะหลังจากที่เราฉีดตึมกับสายปิ๊งไปแล้วเนี่ยสายปิ๊งเนี่ยอย่าลืมว่าเราไม่สามารถที่จะผสมยาเชื้อราฟังกี้ได้เราไม่สามารถที่จะผสมแม็กซาซ่ายาฆ่าแมลงนะไม่สามารถผสมซาโก้สตรีมยาฆ่าแมลงได้ นะสองครั้งแรกเนี่ยเราฉีดพ่นเพื่อให้ต้นแตงเนี่ย มีความเจริญเติบโตได้รวดเร็วก่อนนะพอฉีดพ่นครั้งที่สามนะเมื่อแตงกวาได้อายุสิบกว่าวัน นะแตงกวาขึ้นค้างได้ให้เราฉีดพ่นป้องกันด้วยซาโก้สตรีม นะยังไม่ได้ใช้แม็กซาซ่านะฮะเราต้องใช้ยาเย็นก่อน นะเนี่ยซาโก้สตรีมเนี่ยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสารกำจัดแมลงที่สามารถควบคุมได้นาน นะแล้วก็มีผลกระทบกับต้นแตงเนี่ยน้อยนะต้นแตงเขาอายุยังไม่มากเนี่ยสิบวันเนี่ยนะสามารถที่จะฉีดซาโก้สตรีมได้ นะฉีดรวมกันกับแซงคิวและชัวชัวนะอย่างที่บอกช่วงที่แล้วนะแซงคิวชัวชัวฉีดเพื่ออะไรนะแซงคิวพืชโตเร็วไร้ขีดจำกัดชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะแซงคิวเป็นธาตุอาหารบวกฮอร์โมนพืชนะฮะบวกหลายชนิดนะทำให้พืชเนี่ยนะสามารถที่จะพุ่งได้ทอดยอดได้เร็วเกาะขึ้นค้างเจริญเติบโตได้เร็ว ชัวชัว นะเป็นสารสกัดนะจากคลอโรฟิลล์พืชนะนำเข้าจากอเมริกานะตัวนี้ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะฉีดให้เขียวเขียวเข้มใบใหญ่ใบหนา นะนะแค่พืชใบใหญ่ใบหนาต้นโตเร็วแค่นี้นะแมลงก็แทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะโดนซาโก้สตรีมควบคุมไว้อีกนะก็จะสามารถที่จะเป็นต้นแตงที่มีความแข็งแรงได้นะฉีดพ่นสองครั้งครับ นะ นะอย่าลืมนะแตงกวา นะเป็นพืชที่มีความอวบน้ำสูงนะ เชื้อราสำคัญนะฟังกี้นะใช้ฟังกี้ฉีดควบคุมไว้ตลอดด้วยนะนะทุกครั้งนะฮะหลังจากที่แตงกวาได้อายุแล้วเนี่ยประมาณสักสิบกว่าวันเนี่ย ทุกครั้งจะต้องมีฟังกี้ นะฮะ นะเป็นยาควบคุมเชื้อรา นะ ปัญหาสำคัญของแตงกวาอีกอย่างหนึ่งคือโรค นะมีโรคอะไรบ้าง นะที่ต้นแตงของเราเนี่ยนะฮะประสบปัญหาอยู่บ่อยๆนะราน้ำค้าง นะเป็นโรคที่เกิดจากนะความชื้นนะรวมกับเชื้อ นะเชื้อราที่เรียกว่าโรคราน้ำค้างเนี่ยเหมือนกับว่าตอนเช้าเนี่ยมีน้ำค้าง นะแล้วก็มีเชื้อเขาอยู่นะเชื้อก็จะเกิดการทำให้ใบของแตงกวาเราเนี่ยเป็นบาดแผลนะเป็นจุดนะอยู่ที่ใบนะแล้วก็ระบาดลามนะทำให้ต้นแตงของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงนะ อ่าแล้วก็แข็งแรงได้นะโรคอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคเหี่ยว นะโรคเหี่ยวเนี่ยไม่ใช่เป็นเชื้อราอย่างเดียวนะครับโรคเหี่ยวในแตงเนี่ยนะมันจะเป็นเชื้อราบวกกับเชื้อแบคทีเรีย นะเพราะฉะนั้นฟังกี้นะจึงเป็นคำตอบนะ ที่ถูกต้องนะเพราะเขาสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย นะครับ นะเชื้อราได้เชื้อแบคทีเรียได้โรคเหี่ยวนะที่เกิดขึ้นในแตงนะก็จะปัญหาตรงนี้ก็จะน้อยลงยิ่งเราควบคุมไว้เนี่ยนะนะฉีดควบคุมไว้เนี่ยก็จะโอกาสที่เขาจะเกิดการระบาดเนี่ยแทบจะไม่มี นะแล้วโรคเชื้อราต่างๆเนี่ยนะ นะรวมถึงเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสก็แล้วแต่นะเขาจะเข้ามาเนี่ยนะเข้ามาได้หลายทาง นะหนึ่งเนี่ยมีอยู่แล้วในพื้นที่ปลูกนะในแปลงเพาะปลูกอันนี้เราก็กำจัดฆ่าเชื้อไปแล้วนะฮะด้วยการเตรียมดินที่ดีการใช้ฟังกี้ฉีดล้างนะทำความสะอาดแปลงนะอ่ะไม่มีละเชื้อในพื้นที่ดินเราไม่มีอ่ะมาจากตรงไหนอีกครับ น้ำแหล่งน้ำเนี่ยที่เราเอามาลดนะเราเอามาจากแหล่งไหนนะแหล่งน้ำธรรมชาตินะที่ไหลมาจากอ่าห้วยหนองคลองบึงหรือเปล่า นะมีแปลงปลูกที่อยู่เหนือน้ำนะใช้น้ำเดียวกันหรือเปล่านะแล้วก็ปล่อยเชื้อลงมาในแม่น้ำลำคลองเราหรือเปล่านะครับแล้วเราก็เอาน้ำมาลดเนี่ยนี่ก็เรียกว่ามาจากสภาพแวดล้อมนะเชื้อตรงนี้ก็สามารถเข้ามาสู่ต้นแตงกวาได้อีกส่วนหนึ่งมาจากไหนครับมาจากอากาศ นะและก็ แมลงพาหะ นะโดยเฉพาะกลุ่มแมลงปากดูดทั้งหลายนะมันไปดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นที่มีเชื้อรานะแล้วก็บินนะดูดกินน้ำเลี้ยงนะของแปลงของเรานะต้นแตงของเราต้นแตงของเราก็เป็นโรคนะเหมือนยุงเลยครับนะเหมือนยุงนะนะที่อ่าไข้เลือดออกนะเป็นเชื้อไข้เลือดออกในคนเราเนี่ยนะยุงเนี่ยไปกัดคนที่เป็นไข้เลือดออกนะยุงก็เป็นพาหะนำเชื้อไข้เลือดออกเนี่ย มากัดคนอีกคนหนึ่งก็เป็นนะไอเนี้ยแมลงพาหะนะเพราะฉะนั้นนะซาโก้สตรีมนะที่เราฉีดพ่นเนี่ยเพื่อกำจัด นะแมลงพาหะนะไม่ให้ เขาต้นแตงของเราเนี่ยเป็นโรคได้ นะครับนะตรงนี้คือเราคุยกันแบบ ถึงหลักวิชาการจริงๆนะอาจจะฟังดูแล้ว ดูแล้วมันยากนะ แต่ปฏิบัติไม่ยากนะเพียงแค่เราใช้ซาโก้สตรีมนะใช้ฟังกี้นะใช้ชัวชัวใช้แซงคีฉีดพ่นตามระยะเนี่ยนะที่ผมบอกนะแตงกวาได้สิบกว่าวันเนี่ยแค่นี้นะเป็นการป้องกันนะอย่าให้เขาเกิดปัญหาแล้วไปฉีดพ่นมันตามไม่ทันนะ นะแตงกวาเมื่อ ถึงอายุการเก็บเกี่ยวแล้วนะบำรุงได้นะแต่จะมารักษาโรคเนี่ยไม่ได้แล้ว นะจะใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายเนี่ยนะ ต่อผู้บริโภคมาฉีดพ่นก็ไม่ได้ นะสารเคมีแต่ละอย่างเนี่ยเขามีเขาเรียกมีอายุของเขา นะมี half-life อย่างที่คุณแดงเม็กซิโกพูดคุยบ่อยๆในรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตร นะเขามีช่วงจังหวะเวลาปลอดภัยเขาอยู่นะถ้าเราฉีดแล้วทิ้งไว้สามวันห้าวันนะ สารกำจัดแมลงตรงนี้นะก็จะเสื่อมสลายไปนะไม่ตกค้างถึงคนผู้บริโภคนะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะผู้ปลูกผักควรที่จะคำนึงถึงด้วยนะฮะเราฉีดพ่นตรงนี้นะสองครั้ง นะฮะฉีดสองครั้งห่างกันห้าวัน นะแตงกวาก็จะเริ่มอายุได้ที่ยี่สิบวัน นะถึงยี่สิบห้าวัน จะเริ่มอะไรฮะเริ่มเห็นดอกเห็นผลครับ นะตอนนี้นะสวยมากแตงกวากำลังขึ้นค้างสวยแตกแขนงออกมาเริ่มเห็นดอกเล็กๆนะหยิบดอกสีเหลืองๆสวยนะรอแก่การเก็บเกี่ยวนะพอเราเริ่มเห็นดอกดอกแรก นะครับนะเราก็ควรที่จะบำรุงดอกถูกไหมฮะเพื่อให้ดอกเนี่ยมีความแข็งแรงสมบูรณ์และออกดอกอย่างต่อเนื่อง นะตัวนี้นะทางบริษัทแม็กซาโก้เรานะก็แนะนำให้ใช้ตัว เอ็ม ทู นะฮะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะฮะ เอ็ม ทู นะ เอ็ม ทู เป็นธาตุอาหารบวกฮอร์โมนพืชพืชเช่นกันนะช่วยในเรื่องของอะไรฮะ ขยายท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหาร นะ ขั้วดอกเนี่ยเมื่อท่ออาหารใหญ่ดอกก็ใหญ่ไปด้วยนะขั้วดอกใหญ่ขั้วดอกเหนียวนะติดผลง่ายผลหลุดร่วงยาก นะนี่คือคุณสมบัติของ เอ็ม ทู นะเมื่อเราเริ่มเห็นดอกแล้วนะให้บำรุงด้วยตัว เอ็ม ทู นะผสมกับตัว แซงคิว นะแซงคิวเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นพืชโตเร็วไร้ขีดจำกัดตามสโลแกนแล้วนะช่วยในเรื่องของการบำรุงต้นแล้วอีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือการเปิดตาดอก นะช่วยให้ดอกเนี่ยออกดอกเยอะนะ ออกดอกดีนะออกดอกอย่างสม่ำเสมอ นะใช้ควบคู่กันครับแซงคิวกับ เอ็ม ทู ในช่วงของเริ่มเห็นดอกนะ พักสักครู่นะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาครับ